ออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยได้ไหมคะ โอ้ย น่ารักมากเลย สวัสดีค่ะ ชื่อปีใหม่ สุขสวรรค์ วงศ์ชมพูนะคะ มิสแกรนด์ลาวปี 2024 นะคะ ปีใหม่อายุ 28 ปีค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพเป็นฟิตเนสเทรนเนอร์ แล้วก็เป็นครูสอนโยคะค่ะ
ท่านผู้ชม เป็นดราม่าใหญ่เลย นางงามสาวลาวรายงานตัวเป็นภาษาไทย โอ้โห ชาวลาวแทบใจจะขาด บางคนนะครับ โดยเฉพาะคนมีอายุ ใจจะขาด แกแค่รายงานตัวเป็นภาษาไทยนะ ผมคิดว่าภาษาไทยนี่เป็นภาษากลางนะสำหรับผม ทำไมต้องเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ สบายดีและสวัสดีสู่ผู้สุคน วันนี้อยู่กับผม คี 007 ท่านผู้ชม เป็นกระแส เป็นเรื่องใหญ่เลยทีนี้ มิสแกรนด์ลาว หรือว่านางงามลาว รายงานตัวเป็นภาษาไทย เพราะแกบอกว่าแกถนัดภาษานี้ แต่คนลาวบางกลุ่ม โดยเฉพาะคนลาวมีอายุ ได้ยินเห็นคลิปนี้แทบใจจะขาดท่านผู้ชม เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องโตเลย แทนที่จะให้กำลังใจกัน เพราะว่านี่คือตัวแทนของประเทศลาวไปประกวดนางงาม ไปประกวดมิสแกรนด์ แทนที่จะให้กำลังใจกัน แต่คนลาวบางกลุ่มไปทัวร์ลง รับไม่ได้ พูดภาษาไทย บางคนบอกว่าพูดภาษาไทยขายชาติ คนเขาก็เตือนผมมาเยอะนะว่าทำไมพูดภาษาไทย ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวเขาว่าขายชาติ ผมไม่แคร์ครับ ผมไม่ได้ขายชาติ ผมไม่ได้มีอำนาจเซ็นอนุมัติให้ใครสัมปทานที่ดิน ผมไม่ได้ขายชาติ ส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าภาษาไทยเป็นภาษากลางสำหรับผม เป็นภาษากลางจริงๆ ถามว่าถนัดไหม ไม่ถนัดครับ แต่พูดแล้วมันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ มันรู้สึกแบบว่า ตอนแรกผมก็คิดว่าผมพูดไม่ถนัดนะ แต่พูดพูดไปเรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าพูดภาษาไทยนี่เหมือนตัวเองปลดปล่อยอะไรสักอย่าง น้องเขาแค่ว่าขอพูดภาษาไทยได้ไหมคะ ผมก็เรียกน้องนะ เพราะว่าเขาแค่อายุ 28 เอง น้องแกก็พูดภาษาไทย แกพูดชัดด้วยนะ ภาษาไทยนะ ผมว่านะ พูดชัดนะ ทำไมไม่ให้กำลังใจกัน ทำไมไม่มองข้ามจุดนั้นไปอ่ะ จะอคติกันไปถึงไหน ผมหมายถึงคนกลุ่มนั้นนะ คนที่รับความจริงไม่ได้นะ ทำไมไม่ปล่อยวางเล่า ทำไมไม่มองให้มันกว้างกว่านี้ เอาแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเอาคลิปน้องเขาให้ดูว่าเป็นยังไง แต่ผมดูแล้ว แกพูดชัด แกมีเหตุผลด้วย ผมเลยงงกับความคิดคนพวกนี้จริงๆ จะดักดานไปถึงไหน ทำไมไม่เปิดใจให้กว้างกว่านี้ เอาละท่านผู้ชม ดูคลิปเต็มๆ เป็นยังไง
ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยได้ไหมคะ โอ้ย น่ารักมากเลย สวัสดีค่ะ ชื่อปีใหม่ สุขสวรรค์ วงศ์ชมพูนะคะ มิสแกรนด์ลาวปี 2024 นะคะ ปีใหม่อายุ 28 ปีค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพเป็นฟิตเนสเทรนเนอร์ แล้วก็เป็นครูสอนโยคะค่ะ
Okay, her name is Pi Mai. She's 28 years old. Now she's a fitness trainer. Everybody.
And yoga also.
And yoga also? Okay.
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่
แค่นี้เหรอ
แล้วก็ไม่ค่ะ ยังมีอีกอยู่ ก็คือหนูเองนะคะ เริ่มมาจากเชื่อในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นค่ะ ก็เลยเลือกสายเรียนเป็นฟิตเนสเทรนเนอร์ แล้วก็เป็นครูสอนโยคะค่ะ
เห็นไหมท่านผู้ชม น้องแกก็พูดแค่นี้แหละ แกก็บอกแค่รายงานตัวเป็นภาษาไทยนิดหน่อยเอง แต่คนลาวบางกลุ่มใจจะขาด ดักดาน อคติอย่างนั้นแหละ ทำไมไม่เปิดใจให้กว้างกว่านี้ เขาจะพูดภาษาอะไรก็เรื่องของเขา ทำไมไม่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันล่ะ เขาเป็นตัวแทนประเทศ ควรจะส่งกำลังใจให้เขา ไม่ใช่ไปต่อว่าเขาอย่างนั้น อันนี้จะมีดักดานความคิดความเชื่อแบบเดิมนั่นแหละ พูดภาษาไทยขายชาติ ขายชาติ จะขายชาติตรงไหน คนที่ขายชาตินู่น คนที่เซ็นอนุมัติสัมปทานที่ดินนู่นขายชาติ น้องเขาแค่พูดภาษาไทย แต่คนลาวบางกลุ่มนะ โอ้โห รับความจริงไม่ได้ โดยเฉพาะคนมีอายุนะ ถ้าคนรุ่นใหม่นี้เขาเปิดใจกว้าง เขายอมรับได้ แต่ว่าเพราะเขามองโลกกว้างไง เขาไม่ได้มีความคิดอคติเหมือนเดิมไง แต่คนรุ่นเก่ายังมีความเชื่อแบบเดิม อนุรักษ์นิยมประมาณนั้นแหละท่านผู้ชม บางคนนะ ผมไม่ได้รวมทุกคนนะ คนส่วนมากมีแต่คนมีอายุ เห็นน้องเขาพูดภาษาไทยแทบใจจะขาด เขาแค่รายงานตัวแค่นี้ แทนที่จะส่งกำลังใจให้เขา แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ ด่าด้วย ผมเห็นแล้ว โอ้ สงสารน้องเขาจริงๆ จะพูดอะไรก็มันก็เรื่องของเขา บางคนบอกว่า เฮ้ย ทำไมไม่พูดภาษาลาวแล้ว ทำไมไม่พูดภาษาบ้านเมืองตัวเองแล้ว คนลาวบางคนนะครับ ผมไปดูคอมเมนต์ ผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอกครับ ถ้าแกพูดภาษาลาว มันดูดีไหมล่ะ คนที่เป็นเจ้าของจัดงานใครล่ะ ก็เป็นคนไทย ถ้าแกพูดภาษาไทยมันก็ไม่ผิดนะ ผมว่านะ ส่วนมากคนละลาว เขานิยมพูดภาษาไทยกันทั้งนั้นแหละ สื่อสารออกเป็นภาษากลางที่ว่าสื่อสารให้ไปไกลไปกว้างกว่า ก็คือภาษาไทย ถ้าภาษาลาวพูดได้ไม่ได้ แต่มันไม่กว้างไง ประชากรลาวมีแค่ 7 ล้านคน แต่ประชากรไทยมี 70 ล้านคน ถ้าน้องเขาจะพูดแบบนั้น เพื่อ FC ของเขา เพื่อแฟนคลับของเขา ฝั่งไทยก็มี เขาพูดภาษาไทย คนลาวก็ฟังเข้าใจ คนไทยก็ฟังเข้าใจ FC ของน้องแกก็ฝั่งไทยก็เยอะ เยอะกว่าฝั่งลาวซะอีก ผมว่า แม้จะเป็นตัวแทนของประเทศลาว แต่คนติดตามเรื่องประกวดนางงามไม่เท่าไหร่หรอกครับ ผมว่าในลาวนะ เพราะว่าคนเข้าถึงโลกอินเทอร์เน็ตก็ไม่ 100% เหมือนฝั่งไทย ส่วนมากเขาไม่มีเวลาหรอกที่จะไปดูโลกโซเชียล โลกออนไลน์ ส่วนมากก็ทำไร่ทำนา ก็ค่ำแล้ว ลืมเวลาเข้าเล่นโทรศัพท์ ไม่มีเวลาเล่นโทรศัพท์หรอกครับ ผมว่า ก็ไม่แปลกหรอกที่น้องเขาจะพูดภาษาไทย เพราะว่า FC ก็ฝั่งไทยก็เยอะ ฝั่งลาวก็มี แม้น้องเขาจะเป็นตัวแทนของคนลาว แต่คนติดตาม คนให้กำลังใจเยอะ ฝั่งไทยเยอะนะ ผมว่า ผมเห็นนะ แต่ไม่ควรจะต่อว่าเขา ผมว่านะ มันสิทธิ์ของเขาจะพูดภาษาอะไร พวกคุณเลิกคิดได้แล้ว เลิกอคติได้แล้ว เปิดใจให้กว้างกว่านี้ โลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว น้องเขาแค่พูดแค่นี้ รายงานตัว มีความเชื่อแบบเดิม ถ้าพูดไทยแล้วขายชาติ มีคนลาวมาว่าผมอยู่ ขายชาติ พูดไทยขายชาติ ก็ช่างแม่งเถอะ ผมไม่สน ผมไม่ได้ขายชาติ ถ้าผมไปเซ็นอนุมัติให้ใครสัมปทานที่ดินนู่นขายชาติ อันนี้ผมไม่มีอำนาจ อย่ามาว่าผมเลย มันสิทธิ์ของผม ผมคิดว่าภาษาไทยนี่คือภาษากลาง มันจะพูดภาษาอะไรก็เรื่องของผม ผมไม่ทำอะไรผิดกฎหมายก็พอ ผมหมายถึงคนลาวบางคนนะที่มาต่อว่าผม ผมไม่แคร์ครับ มันสิทธิ์ของพวกคุณ เพราะว่า FC ผมส่วนมากก็เป็นพี่น้องไทย เมื่อก่อนผมพูดภาษาลาว แต่ว่าต่อไปไม่แล้วครับ ผมจะพูดภาษาไทย รับความจริงไม่ได้เหมือนพวกมนุษย์ถ้ำนั่นแหละครับ ผมไปดูนะ ส่วนคนลาวยุคใหม่นี่เขาไม่นะ เขาเข้าใจ คนมีอายุเข้าใจก็มีเหมือนกัน อันนี้ผมพูดหมายถึงบางคนนะ ผมไม่รวมทุกคนนะ ผมว่าเลิกได้แล้วเนาะ เลิกอคติได้แล้ว โลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว มันจะพูดภาษาอะไรมันก็เรื่องของเขา แค่พูดว่าพูดให้ชัด พูดให้ดูดีก็โอเคแล้วผมว่า เขาไม่ได้ขายชาติหรอกครับ อย่าว่าน้องเขาเลย ให้กำลังใจกันดีกว่า ในเมื่อเขาเป็นตัวแทนประเทศไม่ใช่เหรอ ให้กำลังใจเขา อย่าไปต่อว่าเขาอย่างนั้น มันสิทธิ์ของเขา สิทธิของเขา เวลาคนพูดภาษาเวียดภาษาจีน โอ้โห ย่องยอชมเชยสุดยอดเก่งมาก เวลาคนพูดภาษาไทย แหม ใจจะขาด ผมหมายถึงคนบางคนนะ ผมไม่ว่าทุกคน โดยเฉพาะคนที่ไม่เปิดโลกกว้าง ไม่ยอมรับความจริงว่าโลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว ส่วนมากนี่ประชากรลาว 70-80% นี่พูดไทยได้ทั้งนั้นแหละครับ จะชัดหรือไม่ชัด แกเขาฟังรู้เรื่องกันทั้งนั้นแหละ เขาจะพูดภาษาอะไรมันก็เรื่องของเขา ผมว่า ทำไมไม่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เวลาพูดภาษาเวียดได้นี่ โอ้โห สรรเสริญจริงๆ เลย ผมไม่เข้าใจด้วยความคิดคนพวกนี้จริงๆ อะไรท่านผู้ชม ผมก็จะมาพูดแค่นี้นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องเขาแล้วกัน สู้ๆ ครับ ประเทศของเราก็เป็นอย่างนี้อะ บางทีก็มนุษย์ถ้ำก็เยอะเกินไป ไม่เปิดใจให้กว้าง อคติดักดาน ยังอยู่ในความเชื่อเดิมๆ อยู่ รับความจริงไม่ได้ ในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันเป็นอันตรายต่อตัวเองนั่นแหละครับ แต่ที่จริงมันไม่อันตรายหรอกครับ แค่พูดแค่นี้ ไม่ได้ขายชาติหรอก ไม่มีสิทธิ์จะไปเซ็นอนุมัติขายที่ดิน ไม่มีวันนะครับขายชาติ ถ้าเซ็นอนุมัติได้ มีสิทธิ์มีอำนาจนั่นแหละขายชาติครับ ถ้าแค่พูดภาษาไทยนี้ไม่ได้ขายชาติหรอก ผมอยากให้พวกคุณรู้ไว้ ยอมรับความจริงนะเถอะ เพราะว่าลาวกับไทยนี่สื่อสารกันรู้เรื่อง จะพูดภาษาอะไรก็แล้วแต่ FC ฝ่ายไทยก็เยอะ ถ้าน้องเขาพูดภาษาไทยก็ไม่แปลกหรอกครับ ผมว่า ฝั่งลาวพูดภาษาไทยไปเข้าใจ 100% ผมว่าจะพูดภาษาไทยไม่ได้คนลาว แต่ก็ฟังรู้เรื่องครับภาษาไทย นี่คือเรื่องจริงท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชม ผมก็จะพูดแค่นี้แหละ ใครมีความคิดความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิป ผมว่าสงสารน้องแกจริงๆนะ แค่รายงานตัวแค่นี้เป็นเรื่องใหญ่ รายงานตัวเป็นภาษาไทยนี่ โอ้โห มนุษย์ถ้ำบางคนใจจะขาด และท่านผู้ชมไปก่อน ใครมีความคิดความเห็นยังไงคอมเมนต์ใต้คลิป อันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี
เจ้าอยู่กับเขาเจ้าก็คงสิดี แต่โตอ้ายนี้ยังบ่คิดสิลืม อ้ายยังคงคิดถึงเจ้าอยู่ทุกวัน
เຈົ້າอยู่ทุกวัน ອ້າຍບໍ່ໄດ້ຫວັງໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນກັບມາ ແຄ່ຢາກໃຫ້ຮູ້ວ່າອ້າຍຍັງຄິດເຖິງ.